สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาพรพันชาลี ตัวแทนกลุ่ม Enjoy Today วันนี้เราจะมานำเสนอธุรกิจ New Retail ที่เราเลือกทำนะคะ เป็นธุรกิจ New Retail ของ Top Market ค่ะ
Tops market ข้อมูลทั่วไป ชื่อธุรกิจ Tops market ประเภทค้าปลีก ดำเนินธุรกิจในประเทศไทย เริ่มต้นเมื่อปี พ.ศ. 2539 เครือบริษัทแม่ CRC รูปแบบการดำเนินงานธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ปัจจุบันมีรูปแบบหลายสาขา จุดเริ่มต้นก่อตั้งขึ้นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2539 ถือกำเนิดจากการร่วมลงทุนระหว่างกลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทค้าปลีกจากเนเธอร์แลนด์ โดยนำโมเดลการจัดการซูเปอร์มาร์เก็ตสมัยใหม่จากยุโรปมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยในปี พ.ศ. 2547 กลุ่มเซ็นทรัลได้เข้าซื้อหุ้นทั้งหมด ทำให้กลายเป็นธุรกิจที่บริหารโดยคนไทย 100% ค่ะ
การดำเนินธุรกิจ Tops market ในรูปแบบ Traditional Retail ช่องทางการขายเดิมก่อนเข้าสู่ยุคดิจิทัล เป็นการขายแบบออฟไลน์ 100% มีหน้าร้านสาขาหลักกระจายสินค้าให้กับห้างสรรพสินค้าในเครือเซ็นทรัล เช่น เซ็นทรัล โรบินสัน มีรูปแบบ Tops market และ Tops Daily ตามแหล่งชุมชน แผนผังร้านแบ่งโซนหมวดหมู่อาหาร เช่น ผักผลไม้ เครื่องดื่ม ของใช้ในบ้าน ใช้หลักการโปรแกรมเพื่อจัดสินค้าให้เดินง่าย ซื้อง่าย ไม่มีช่องทางการขายออนไลน์ ไม่มีแอปพลิเคชัน ไม่มีเว็บไซต์บริการในการสั่งซื้อสินค้า ลูกค้าต้องเข้ามาซื้อสินค้าที่สาขาเท่านั้น
พฤติกรรมผู้บริโภค หลักที่มาใช้บริการ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะมุ่งเน้นตอบสนองไปที่นะคะ1นะคะ กลุ่มเป้าหมายค่ะ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นกลุ่มครอบครัว แม่บ้านพนักงานออฟฟิศค่ะ แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ ค่ะ พฤติกรรมการซื้อนะคะ ก็จะเป็นซื้อรายสัปดาห์บ้าง ซื้อรายเดือนหรือจะแวะซื้อหลังเลิกงานนะคะ ค่ะ แล้วก็จะช็อปตามสาขาใกล้บ้านค่ะ เพราะว่า Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตมีทั้ง จะอยู่ตามชุมชนตามอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ ลักษณะเด่นนะคะ ซื้อของใช้จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาหารในครอบครัว หรือว่าจะเป็นอาหารสด หรือจะเป็น น้ำยาซักผ้า น้ำยาที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ภายในบ้านค่ะ เพราะว่า Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตมักจะมีโปรโมชั่น เน้นไปที่โปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นป้ายเหลือง ป้ายลดราคา แล้วก็โปรโมชั่น1แถม1ต่างๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงกลยุทธ์การตลาดในยุคค้าปลีกของ Tops market นะคะ 1 กลยุทธ์หลักที่ใช้ โปรโมชั่นหน้าร้าน ลดราคารายสัปดาห์ สินค้า 1 แถม 1 หรือชุดประหยัดนะคะ 2. ระบบสมาชิก The One Card สะสมแต้มจากการทุกใช้จ่ายนะคะ ใช้แลกของหรือเป็นคูปองส่วนลดได้ คะแนนใช้ได้กับเครือเซ็นทรัลนะคะ 3. สร้างความมั่นใจด้านคุณภาพสินค้า เน้นความสดใหม่ผักผลไม้และเนื้อสัตว์ จัดทำโซนสินค้าท้องถิ่น จุดแข็งของกลยุทธ์นี้นะคะ สามารถดึงดูดลูกค้าเดินเข้าหน้าร้านได้ สร้างพฤติกรรมซื้อประจำ โดยใช้โปรโมชั่นนะคะทำให้ท็อปกลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่น่าเชื่อถือ ข้อจำกัดของกลยุทธ์นี้ จำกัดแค่ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาใช้หน้าร้านได้ ไม่ตอบโจทย์ลูกค้ายุคใหม่นะคะ ที่ต้องการวัดผลการตลาดได้ยาก ไม่มีข้อมูลเชิงลึก ขอบคุณค่ะ
พฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่ นิยมซื้อสินค้าผ่านออนไลน์มากขึ้น ต้องการความรวดเร็ว ความสะดวกสบาย เช่น จัดส่งภายใน 1 ชั่วโมง ให้ความสำคัญกับคุณภาพสินค้า ความปลอดภัย และแหล่งที่มา คาดหวังโปรโมชั่น ชอบในการรีวิวสินค้า ไลฟ์สด และมีส่วนร่วมในโซเชียล ปัจจัยนอกที่ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลง การระบาดโควิด-19 การแข่งขันในแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Lazada Shopee Lotus ผู้บริโภค คุ้นชินกับแอปอัตโนมัติ กระแสรักสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลูกค้าต้องการสินค้าออร์แกนิก
กลยุทธ์ของ Tops Market ที่ยังคงใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กลยุทธ์ Loyalty Program หรือโปรแกรมสะสมความภักดี Tops Market ใช้บัตรสมาชิก The 1 Card เป็นเครื่องมือหลักในการสร้างระบบ Loyalty Program ซึ่งเป็นหนึ่งในโปรแกรมสมาชิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยจำนวนสมาชิกมากกว่า 20 ล้านคน และใช้งานได้กับทุกแบรนด์ในเครือเซ็นทรัลรีเทล การทำงานของ The 1 Loyalty Program ที่ Tops Market ลูกค้าสะสมแต้มได้จากการซื้อสินค้าทั้งที่หน้าร้านและท็อปออนไลน์
ความเหมาะสมของลูกค้าในยุคปัจจุบันสำหรับกลยุทธ์ Loyalty Program ลูกค้าในยุคปัจจุบันมีพฤติกรรมที่ไม่มีความภักดีต่อแบรนด์ เมื่อไม่ได้รับคุณค่าเพิ่มจากการซื้อสินค้า Loyalty Program จึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาฐานลูกค้า ในกลุ่มของคนรุ่นใหม่วัยรุ่น Gen Z ใช้แอป The 1 ในมือถือสะดวกและรู้สึกคุ้มค่า ในกลุ่มของครอบครัวแม่บ้านชอบสะสมแต้มเพื่อนำไปแลกของใช้ กลุ่มผู้สูงอายุยึดติดกับแต้มของแถมนิยมกลับมาใช้ซ้ำเพราะเสียดายแต้ม กลุ่มพนักงานออฟฟิศสังคมคนเมือง ชอบของขวัญวันเกิด คูปองส่วนฟรี หรือส่วนลดเฉพาะตัว หรือของขวัญตามเทศกาล Loyalty Program ในยุคดิจิทัล Tops Market ไม่เพียงแต่ให้แต้ม แต่ยังพัฒนาไปถึงความสัมพันธ์กับลูกค้าทั้งในออนไลน์และออฟไลน์ พัฒนา Smart Reward แนะนำของรางวัลตามพฤติกรรมการซื้อ 1. ใช้ระบบ AI ในแอป The One ส่งโปรเฉพาะบุคคลผ่านแอป 2. ผูกกับ Mission Reward เช่น ทำภารกิจครบ 5 ครั้ง รับคูปองส่งฟรี และ 3. สะสมและใช้แต้มผ่านช่องทางออนไลน์ ออฟไลน์ Growth หรือ Live
1. กลยุทธ์ Omnichannel แบบสมบูรณ์ เปลี่ยนจากท็อปจากร้านค้าเป็นแพลตฟอร์มค้าปลีก 2. ให้ AI และ Big Data ขับเคลื่อน Personalized Marketing เป้าหมายให้ลูกค้าแต่ละคนเห็นโปรโมชั่นที่ตรงใจ 3. กลยุทธ์คอนเทนต์บวกคอมมูนิตี้บวกคอมเมนต์ เปลี่ยนการขายจากพนักงานเป็นเพื่อนบนแพลตฟอร์ม จัดไลฟ์สดทุกวันทุกสัปดาห์ 4. การทำการตลาดแบบภารกิจ เป้าหมายจะเปลี่ยนช็อปให้สนุกและมีรางวัล 5. กลยุทธ์การตลาดแบบยั่งยืน เปิดรับคอนเทนต์ผู้บริโภคสายสกรีน ส่งเสริมสินค้าออร์แกนิก จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้า
สำหรับผลกระทบจากการเปลี่ยนผ่านสู่ New Retail ของธุรกิจ Tops Market เปลี่ยนไปในทิศทางที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วหลังสถานการณ์โควิด ในด้านยอดขายเติบโตจากช่องทางออนไลน์อย่างก้าวกระโดด ในการเปิดตัว Tops ออนไลน์ GrabMart LINE หรือ Click and Collect ทำให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าได้โดยที่ไม่ต้องมาใช้บริการหน้าร้านสาขา เพิ่มยอดขายเฉลี่ยต่อครั้ง โดยใช้ระบบ AI แนะนำสินค้า คูปองส่วนลด flash deal เฉพาะตัว ลูกค้าซื้อของเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัว ขยายฐานลูกค้าใหม่ได้กว้างขึ้นสำหรับกลุ่มคนที่ไม่สะดวกมาใช้บริการหน้าร้าน เช่นคนเมือง คนไม่มีรถ หรือกลุ่มวัยรุ่น ทำให้ท็อปเข้าถึงลูกค้ากลุ่ม Gen Z และกลุ่มทำงานสังคมเมืองได้มากขึ้น ลดการสูญเสียยอดขายจากเดิมที่สาขาไหนของขาดทำให้ลูกค้าหาย ตอนนี้เรามีระบบ One Inventory เชื่อมทุกคลังทำให้ลูกค้าสั่งจากแอป ระบบส่งสินค้าจากคลังที่ใกล้ที่สุดโดยไม่สูญเสียลูกค้า สำหรับด้านประสบการณ์ ลูกค้ารู้สึกสะดวกและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ ทำให้รู้สึกว่าท็อปเข้าใกล้มากขึ้น ใช้ AI ในการวิเคราะห์พฤติกรรมการซื้อ แสดงโปรโมชั่นในแอป SMS ที่ตรงกับสิ่งที่ลูกค้าสนใจ ลูกค้าได้รับประสบการณ์ที่สนุกขึ้น ผ่านไลฟ์สด เกมสะสมแต้ม ภารกิจในการสะสมแต้มต่างๆ หรือการนำคะแนน The 1 มาแลกเป็นคูปองส่วนลดสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตหรือ cashback ลูกค้ามองท็อปเป็นแบรนด์ที่ทันสมัยและใส่ใจสังคม จากการเน้นสินค้าออร์แกนิก โปรโมชั่นลดพลาสติก นำถุงผ้ารักโลกมาใช้บริการเพื่อรับแต้มเพิ่ม ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์และสร้างความภักดีในกลุ่มแบรนด์ บทสรุปและข้อเสนอแนะสำหรับ Top Market กรณีศึกษาของ Top Market นะคะ ได้มีการปรับตัวเข้าสู่ยุค New Retail อย่างชัดเจน โดยผสานเทคโนโลยี ข้อมูล การตลาดเฉพาะบุคคลเข้ากับบริการหน้าร้านแบบดั้งเดิม ทำให้สร้างประสบการณ์ไร้รอยต่อให้แก่ลูกค้าในยุคปัจจุบันได้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นสำหรับการเข้าสู่ยุค New Retail ยอดขายเติบโตในช่องทางออนไลน์เฉลี่ยมากกว่า 25% ต่อปี มีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน จากการบริการที่เป็นรูปแบบออนไลน์มากกว่าหน้าร้าน ระบบข้อมูลลูกค้า The One ช่วยทำให้ท็อปทำการตลาดเฉพาะบุคคลได้อย่างง่ายขึ้น โอกาสในการเพิ่มเติมสำหรับยุค New Retail ของ Top Market ขยายบริการสู่ Quick Commerce สำหรับต่างจังหวัด เพื่อการจัดส่งเฉพาะในเมืองใหญ่ ควรขยายไปถึงหัวเมืองหรือจังหวัดหลัก เพื่อเข้าถึงฐานลูกค้ากลุ่มใหม่ และกลุ่มเจเนอเรชันใหม่อย่าง Gen Z เพิ่ม Mini Top Experience Store แนวคิดร้านขนาดเล็กในรูปแบบ Smart Store ที่ไม่มีพนักงาน สร้างแบรนด์สินค้าที่เป็นของตัวเองสำหรับ Private Label ยุคใหม่ เช่นสินค้าออร์แกนิก อาหารพร้อมทาน เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่เป็นแบรนด์ Top Market โดยตรง ประโยชน์ของมันก็คือสร้างความแตกต่าง เพิ่ม margin ในด้านกำไรให้แก่ยุคการแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้น